ตรง เอามือเท้าสะเอวหนึ่งสองอืม action เลยค่ะเดี๋ยวเวลา action และ action พี่น้อง action เท้าสะเอวนะคะ เพื่อจะให้ภาพเวลาที่ถ่ายรูปนะคะ จะได้ดูสวยงามนะคะ
สะพุงถิ่นข้าวหอม ไหมย้อมมัดหมี่ สามัคคีพัฒนา ภูมิปัญญาสวยเล่าเยอ
ไผว่าสะพุงแห่งแรงมาเบิงเด้อพี่น้องเด้อเอบังไฟกะงาม โซ่บังไฟกะมวน คนแห่งงามเด้อพี่น้องชวนมือกันมาเบิง เรียนท่านประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และประชาชนทุกท่าน เราชาวตำบลสะพุงอำ
รับหน้าที่เป็นพิธี กรดำเนินงานในวันนี้ค่ะ
นะคะขอเสียงปรบมือและก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บริเวณวัดบ้านสะพุงขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ นะคะซึ่งวันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลสะพุงร่วมกับสภาวัฒนธรรมกองการศึกษาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะพุงและชาวบ้านในตำบลสะพุงได้พร้อมใจกันจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้น
ขึ้นในวันนี้ค่ะ ค่ะและก็มีกำหนดการนะคะซึ่งช่วงเช้านะคะเวลา สิบนาฬิกานะคะมีการตั้งขบวนนะคะสามจุดด้วยกันนะคะซึ่งจุดที่หนึ่งนะคะ
เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ ตามพระราชบัญญัติพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่เจ็ดพศสองพันห้าร้อยสิบสองมา จารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีที่ได้ จัดการทำและสืบ ต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนสมัยก่อน ซึ่งได้แสดงออกถึงวิถีชาวบ้านและกุศล
บุญบั้งไฟลาวชาวตำบลสะพุงนะคะได้เกิดขึ้นแล้วนะคะขอให้ท่านพญาแถนได้รับรู้แล้วว่าเราชาวตำบลสะพุงในวันนี้พร้อมจัดพิธีบวงสรวงให้ท่านรับรู้นะคะให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ขออนุญาตเก็บภาพนะคะเป็นที่ระลึก
และรองอันดับสี่นะคะมิสแกรนด์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ยาใสนะคะที่จะนำเสนอผลงานสู่พี่น้องในประเพณีบุญบั้งไฟของเราในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือสวดๆให้เพื่อนเลยค่ะ